ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่ประชาชนชาวไทยและทั่วโลกต่างต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างหนัก ทุกเวลานาทีที่มัจจุราชร้ายโควิด -19 ได้ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างความเศร้าสะเทือนใจทั่วทั้งแผ่นดิน นับเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ คนไทยและผืนแผ่นดินไทย นับว่ามีบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้เกิดใต้ร่มพระบารมี บรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เปี่ยมล้นด้วยน้ำพระราชหฤทัย ห่วงใยประสบกนิกร ทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล พระองค์ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง ทรงเตรียมความพร้อมทุกวิถีทาง เพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์ พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพและหาได้ยากในเวลานี้ พระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ได้มีขวัญกำลังใจในการร่วมกันดูแลประชาชน โดยมีเป้าหมายร่วมกันว่า เราจะต้องต่อสู้ให้โรคนี้สงบลงไปได้ในที่สุด ขณะเดียวกัน พระองค์ทรงเล็งเห็นว่ามีราษฎรอีกจำนวนไม่น้อยที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมช่วยบรรจุสิ่งของพระราชทาน และนำไปมอบแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครจำนวน 642 ชุมชน เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายที่จะแจกจ่ายให้แล้วเสร็จครบทั้ง 130,000 ครัวเรือน ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ และนี่คือน้ำพระราชฤทัยที่ปลอบประโลมหัวใจของประสบกนิกรในพระองค์ ให้คลายความทุกข์แสนเข็ญ และเพื่อให้ราษฎรทุกคนใช้ชีวิตอยู่อย่างร่มเย็น ใต้ร่มบรมโพธิสมภาร
เนี่ยแหละเป็นผมว่าถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ท่านเมตตามา
กองทัพบกจะขอยืนหยัดเป็นกำลังหลักสำคัญเพื่อส่งต่อน้ำทิพย์ชโลมใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ส่งผ่านไปถึงประชาชนคนไทยทุกคน